สถานการณ์ทางการเมืองน่าเป็นห่วง เปิดหน้าซัดกันไม่ไว้หน้า สู้กันซึ่งซึ่งหน้า เรียกร้องอะไรก็เอากันตรงๆไม่เอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็บอกกันตรงๆไปจนถึงไปยื่นหนังสือต่อสถานทูตเยอรมัน เกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยครับ มีใครจะมายุติความขัดแย้ง ในทางการเมืองที่รุนแรงคราวนี้ผลสะเทือนจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญปรากฏชัดเจนครับ แยกน้ำกับน้ำมันออกจากกันอย่างสิ้นเชิงใครจะแก้ปัญหานี้ครับ รัฐสภาแก้ได้ไหม รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจะเข้าวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ ให้มีสภาเดียวปรับปรุงองค์กรอิสระ มากมายครับพรรคร่วมรัฐบาลจะไม่รับหลักการแล้วพรรคฝ่ายค้านว่าอย่างไรประชาชนอยู่อย่างไรสถานการณ์ความขัดแย้งในทางการเมืองอย่างนี้อย่ากระพริบตานะครับ อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดอย่างแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่มีการประนีประนอมกันฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใช้วิธีการปราบ และก็ปราบปรามจับกุมฟ้องร้องยัดข้อหาจับเข้าห้องขังสู้กันอยู่อย่างนี้ครับประเทศไทยหลับตาแล้วจะเดินหน้าไปสู่การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขได้อย่างไรเพราะอีกฝ่ายตะโกนว่าไม่เอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์น่าเป็นห่วงครับ